กราบเรียนเชิญเมียผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ผ่านะครับขึ้นมาร้องเพลงสู่พี่สู่น้องฟังกราบขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญกันเสียงตบมือเมียผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ผ่านนะครับ
สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน อันนี้กันคือเสียงเมียผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าเด้อค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะเนาะก่อนสิร้องเพลงเนาะค่ะเนาะขอย้ำสักก่อนนะคะเนาะสิ่งที่เมียผู้ใหญ่บ้านประกาศไปหมู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะเพื่อว่าทุกคนร้องเพลงให้มันถือที่เลยเด้อค่ะเด้อ
ขอเชิญ
ขอเชิญมวนจ้า บัดนี้อย่ามาจ้า ดาวยโสธรใจ ทั้งหัว น้ำตาไหล เอาเอาไม้นะคะเอาไม้เนี่ยมันมัน เอาที่ไม้ไหมจ้าเอาที่ไม้
ก็เต้นบ่ออกเลยเนาะ
เอาไม้นะคะเด้อเอาไม้ ดีเจเพิ่น
เอาตบมือเพิ่นไหมเนี่ย
เฮ็ดผิดที่ค่ะเอาไม้นะคะเด้อเพิ่น ตั้งผิดที่ค่ะ มานะคะอย่ามาอย่ามาค่ะหางเครื่องมาหาหางเลยนะคะเด้อมือนี้มามวนมวนน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะจ้าเด้อ
น้ำยายด่วนบ่มาป้อนล่ะ
มามวนมวนน้ำกันกับเมียผู้ใหญ่บ้านเด้อจ้า
ยายด่วนให้ยายหน่อย
ได้ได้นะคะ
ยายด่วนแม่สิ
สาวยาโสธรใจ ทั้งหอน มันคือเป็นอย่างสี่เหรอเอาไม่กันนะดีเจ
มาคือยากแต่เมียผู้ใหญ่บ้านนี่ไหม
เอาไม่นะคะเด้อเอาไม่เอาไม่อัน เพิ่นเฮ็ดบ่ถือเพิ่นเฮ็ดบ่ถือเอาไม่ค่ะเอาไม่ ได้บ่ค่ะได้บ่ บ่ได้เฮ็ดจังไดล่ะปล่อยร้องได้เพียงเดียวเท่านี้เพิ่นว่าเฮ็ดบ่ได้โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้องานหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ บ่ได้อีหลีบ่ โอ้ยขอเสียงตบมือให้นะคะ
ตบมือเพิ่นนะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณหลายๆ
เนาะแล้วเบิ่งร้องเสียงเพี้ยนว่าซั่นอื้อกูเลยอยากหัวจักซี่ก็มาร้องให้หมู่ฟัง
อันหาประกาศเนี่ยประกาศแต่ผู้อื่นว่าให้ร้องถือขี้มันหาเจ้าของเมียร้องกวนหมาบ่เดียก
เอามันก็ธรรมดาล่ะปีใหม่ก็ขออภัยให้เขานี
โอ้ยไม่ก็ไม่พูด
่ เอ้า
เอามันจะซ่อมกันมาแต่เฮียนมานีุ่
ก็มีความส ข
ร้อง
เออปีละเที่ยแหม
กูละว่ามันห้องด่าจากผัวมาแต่เฮี้ยนผุ่นติ้นดอกเครียดจากผัวมาที่สน
ก็ธรรมดาล่ะสนุกสนาน
ร้องเพลงก็ได้